สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะ ทุกคนเช้าบ่ายวันที่ 9 ตุลาคม 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนก่อนไปดูการคำนวณนะคะ ทุกคนใจขอคนละ1ไลค์นะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ใจด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ค่ะทุกคนเรามาดูวันที่ 6 ก่อนนะคะ ทุกคนเข้าหรือหลุดนะคะ6วันที่ 6 วันศุกร์นะคะ ทุกคนค่ะ เด่นรอบเช้าใจให้0และ9เด่นรอบบ่ายใจให้5และ4วันนี้ หลุดนะคะ ทุกคนมาเข้าเด่นประจำวันหมดเลยพี่น้อง รอบเช้านะคะ บนมา เอาไหม บนมา880นะคะ ทุกคนเข้าอยู่พี่น้องเข้า0อยู่นะคะ ทุกคนขาล่าง56นะคะ ทุกคน แต่บ้าคู่08เจไม่ได้จับให้นะคะ แล้วก็มาเข้า6เด่นประจำวันทุกคนค่ะมาดูนี่ค่ะทุกคน มาเข้า <laughs> คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันของรอบบ่ายนะคะ ทุกคน5665นะคะ รอบบ่ายใจให้เด่น5และ4บนมา4 6 7ล่าง69ค่ะทุกคนหลุดนะคะ มาเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันรอบเช้าพี่น้อง9669ค่ะทุกคนสลับกันมาพี่น้องค่ะ มาค่ะทุกคนมาลุ้นต่อวันที่9นะคะ วันที่9เด่นรอบเช้าอยู่ที่6และ5นะคะ6ค่ะ6 1 6 0 6 7 6 2 6 8 6 5ค่ะทุกคน5นะคะ51 50 57 52 58 54ค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่1และ0นะคะ1ค่ะ16 15 12 17 14 19ค่ะ0นะคะ01 06 05 02 07 09นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ6510สำหรับคู่ตัวเด่นนี้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบ ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย ถ้าใครไม่ชอบรอดูท้ายคลิปนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เหลือรอบละ4คู่นะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้มาดูคู่ตัวเด่นก่อนค่ะ6510ค่ะ61 60 65นะคะ5ก็51 50นะคะทุกคน1รอบบ่าย16 15นะคะ0ก็01 06 05ค่ะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เบิ้ลประจำวันคือ22และ77นะคะ สำหรับตัวเด่นนี้นะคะ2และ7นี้สามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะทุกคน แล้วแต่ชอบนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใจก็จะไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โศกๆมันหมานเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ